สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะจ๊ะ มานะคะมาดูกันชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำปัก แรก <laughs> ปักแรกของเดือนสิงหาคมค่ะ มาดูกัน ไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน สามไม้เท้าค่ะ มันเป็นภาวะเหมือนกำลังจดจดจ้องจ้องอะไรบางอย่างจะอยู่ดีไหมจะไปดีไหมคุณรออะไรบางอย่างแต่ไพ่บอกว่าคุณน่าจะรอ อะไรบางอย่าง ที่จะทำการตัดสินใจอะไรบางอย่างเป็นพลังงานของ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บตัดสินใจได้ทันทีประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูว่าคุณเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เจ็ดไม้เท้า คุณพยายามฝืนกับความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนานแล้วนะคะพยายามให้โอกาสกับมันพยายามให้โอกาสกับคนคนนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะพยายามฝืนอดทน ให้โอกาสในความสัมพันธ์นี้กับคนคนนี้มาหลายครั้งแล้ว นะคะคุณเป็นทุกๆอย่างสำหรับเขาด้วยทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันนะจ๊ะเขากับคุณค่ะมีอะไรที่เหมือนกันหลายอย่างมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อได้เรื่อยๆ นะคะคุณอาจจะเป็นเหมือนเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่คือเข้ากันได้หมดทุกอย่างมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อกันได้เรื่อยๆนะคะตัวเขาเองก็ไม่คิดที่จะปล่อยคุณไปด้วยเขาเองเหมือนมีไม้ตายอะไรบางอย่างในการที่ดึงคุณเอาไว้ในความสัมพันธ์นี้ นะคะ อ่ะหกไม้เท้าความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานานแล้วหรือรู้จักกันมาแล้วหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมา return กันหลายๆครั้งแล้ว นะคะ return กันหลายๆรอบแล้วเนี่ย Judgment ออกมาบอก return กันหลายครั้งหลายคราหลายรอบแล้ว The Devil ท่านคุณชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณมีความรู้สึกปฏิสัมพันธ์หรือว่า ดึงดูดกันเรื่องเซ็กด้วยมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ยังวนเวียนกันนะคะ คุณมีแรงดึงดูดอะไรต่อกันในหลายๆเรื่อง คุณอาจจะทำงานได้เข้าขากันก็ได้นะคะอันนี้ในบางท่านบางคนหรือคุณเป็นอะไรที่เคยแก้ปัญหาเคยร่วมกันแก้ปัญหาอะไรบางอย่างมา แต่ความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่เป็นรักซ้อนได้บอกเลยรักซ้อนได้รักซ้อน นะคะ รักซ้อนได้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่แบบนี้กันมานานแล้วนะคะไม่มีอะไรชัดเจนจริงจังแล้วคุณก็ชินกับมันมาตั้งนานแล้วได้เช่นเดียวกัน นะคะแต่บอกเลยว่าสถานการณ์นี้มีใครคนนึงมัดมือชกอะไรบางอย่าง รวบตึงสถานการณ์ที่ทำให้คุณไปไหนไม่ได้ และตัวเขาเองก็ไปไหนไม่ได้ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่จัดการสถานการณ์นี้ มัดมือชกเขาด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วยสถานการณ์หนึ่ง หรือด้วยเรื่องวัตถุ เรื่องงาน เรื่องอะไรบางอย่าง ทำให้ตัวเขาเองก็ไปจากคุณไม่ได้ และตัวคุณเองก็ไปจากเขาไม่ได้เหมือนกันนะคะ มีข้อตกลงสัญญาผูกพันอะไรกันอยู่นะ ทีนี้มาดูว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ Five of Coins นะคะ 5 เหรียญ The Sun เนี่ย คุณเป็น number one คุณเป็น number one นะคะ 2 ไม้เท้า เขาอยากมีคุณในชีวิต เขาสนใจคุณมาก เขาชอบศักยภาพในการทำงานของคุณ เขาชอบความฉลาดของคุณ เขาชอบ energy พลังงานของคุณนะคะ เขาชอบวิธีการพูดจาของคุณ คือคุณคือ number one สำหรับเขา เขาไม่คิดที่จะปล่อยคุณไปไหนแน่นอน The Sun เขาไม่คิดที่อยากจะปล่อยคุณไปไหนนะคะ Five of Coins อยากจะมีคุณอยู่ต่อไปจะบอกให้ ถึงแม้ว่าทุกอย่างเป็นการสลับกัน คนคนนี้ทำคุณเจ็บ เขาก็อยากมีคุณในชีวิต อยู่กับแบบเจ็บๆนี่แหละ นะ <laughs> เขาง้อคุณน่ะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ หรือถ้าคุณง้อเขา เขาก็ชอบกับการที่ให้คุณมาง้อเขา เขาชอบกับการที่คุณมาใส่ใจเขา เขาชอบแบบนั้น อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ แนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนค่ะ Nine of Coins แล้วก็ The Moon นะจ๊ะ บางท่านคุยกับชาวราศีมีนนะคะ Three of Coins นะคะ แล้วก็ Page of Swords อีกใบหนึ่งใบสุดท้ายค่ะ อ่ะ ความสัมพันธ์นี้ค่ะ เหมือนกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นไพ่9เหรียญ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างมีมุม ของตัวเอง คุณมีมุมของคุณ เขามีมุมของเขา อยู่ในโหมดส่วนตัว สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือต่างคนต่างอยู่ในโหมดส่วนตัว นะคะ อาจจะมีการส่องๆมองๆอะไรกันบ้าง คุยกันด้วยเรื่องสถานการณ์ของความสัมพันธ์ทั่วๆไป ไม่มีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่ นะคะ อาจจะมีใครเข้ามาเป็นเด็กนะคะ หรือเป็นใครก็ตามที่เข้ามา มาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้ทำให้พวกคุณแบบเป็นเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์นี้ อาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันทางโซเชียลก็ได้ หรือใครมาเม้นหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะเข้าใจผิดกันนะคะ แล้วก็ Nine of Wands แต่แป้งบอกเลยว่าถ้าเกิดมีเหตุเรื่องของ ความสัมพันธ์นี้มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เขาไม่ได้คิดที่จะจริงจังหรอกค่ะ แต่แค่ว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะมาก ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ค่ะ ตัวคุณเองก็เหมือนกัน อาจจะมีใครเข้ามาหาคุณด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไพ่บอกว่าคุณเองจะไปรู้ว่ามีคนเข้ามาหาเขา แต่เขาอะแค่คุยด้วยเฉยๆ ไม่ได้คิดจะจริงจังหรือชัดเจนอะไร นะคะ ไม่คิดจะจริงจังหรือว่าชัดเจนอะไร นะคะ ไม่คิดที่จะสนใจอะไรเท่าไหร่แต่แค่อยากคุยเพราะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคนนั้นเข้ามามันดูหวือหวาดูน่าตื่นเต้นแค่นั้นแหละนะคะ อ่ะโอเค ประมาณนี้อ่ะทีนี้มาดูกันเรื่องการงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ 5ไม้เท้าค่ะ แล้วก็4ไม้เท้านะจ๊ะ10ไม้เท้าไม้เยอะมากการงานก็ไม้เยอะมากเลย คุณจะต้องสู้รบปรบมือ <laughs> ใช้คำนี้ ไม่หรอกค่ะไพ่บอกว่าอุปสรรคที่คุณเคยเจอมาก่อนหน้านี้เรื่องราวที่คุณตัดสินใจไม่ได้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจได้นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ ผลงานของคุณจะเป็นที่โดดเด่น น่าจับตามองในที่ทำงานด้วยนะคะเจ้านายผู้ใหญ่หรือใครอาจจะเอ็นดูคุณ นะคะแต่แป้งบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งไปสู่ในภาระที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้งานที่หนักกว่านี้ นะคะ อ่ะการเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ Nine of Coins นะคะแล้วก็Four Cups นะจ๊ะ Death การเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ คุณคะเก็บเงินไว้ นะคะมีเหตุที่คุณจะเสียเงินแบบหนักๆนะคะ อาจจะเป็นแต่ว่าการเสียเงินนั้นอาจจะเป็นการที่ไปเสียเงินเพื่อพัฒนา ให้พัฒนาชีวิตพัฒนาคุณภาพชีวิตของคุณให้ดีขึ้นหรือว่าเป็นการเอาเงินไปลงทุนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่ไพ่บอกว่าการลงทุนนั้นมีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับผลตอบแทนช้ามาก นะคะช้ามากฉะนั้นการลงทุนก็ต้องค่อยๆทยอยลงทุนแล้วกันเนาะนะคะแต่การเงินของคุณยังมีกินมีใช้มีจ่าย อยู่นะคะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ทีนี้มาดูคนโสดกันบ้างจากชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ Tower พรหมลิขิตบันดาลชักพา ยังไม่ใช่ ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ The Lover บางท่านคุณแก่ชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจและคนที่ชอบเอามากๆมันจะเป็นอุบัติเหตุรักอุบัติเหตุรักคือไม่ใช่เป็นขับรถชนใครนะแต่หมายถึงว่ามันจะเป็นสถานการณ์รักแบบโดยบังเอิญมากๆเลย นะคะเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยเกิดขึ้นกับคุณเป็นคนที่คุณถูกใจหรือใครที่คุณแอบชอบอยู่มีเกณฑ์ที่อาจจะได้คุยกันได้สานสัมพันธ์ค่ะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับสถานะไม่ชัดเจนกันบ้าง โอเค8ถ้วยค่ะ Ace of Cups ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้ คุณต้องทำให้เหมือนนี่3ดาบอีกนะคะ สถานการณ์เนี้ยคุณต้องทำให้เหมือน เล่นชักเขย่อ อะเล่นชักเขย่อคืออะไร ก็คือ ไม่ออกแนวเล่นชักเขย่อสิเพราะชักเขย่อคือต้องการจะดึงเพื่อเอาชัยชนะ หมอเรียกว่า ไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรเป็นว่าไพ่แนะนำว่าความสัมพันธ์นี้คุณต้อง ค่อยๆปล่อยเชือกค่อยๆดึงเชือกคือค่อยๆผ่อนค่อยๆปล่อยค่อยๆผ่อนค่อยๆปล่อยนะคะถ้าไปจริงจังกับมันมากคุณมีเกณฑ์จะเสียใจแล้วมีเหตุที่ คุณจะไปรู้อีกว่าคนคนนี้ มีเกณฑ์ที่จะมีคนมาพัวพันในชีวิตอีกคุณมีคู่แข่ง นะคะก็ต้องระวังอาจจะเป็นเหตุจากคนเก่าของเขาก็ได้หรือคนใหม่ที่เข้ามาหรือคนที่เคยคุยกับเขาอาจจะกลับมาวนเวียนมาวอแวร์กับเขานะคะอุปสรรคยังมีอยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะกับ คนมีคู่ Seven of Cups Ten of Swords และ Two of Coins คุณมีเหตุที่จะต้องทะเลาะกันแบบหนักๆนะคะเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องที่คิดไปเองเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น อาจจะมีช้อยเข้ามาใช่ในความสัมพันธ์นี้หรือเป็นเรื่องเก่าของเขานานมาแล้วขุดคุยขึ้นมาทะเลาะกัน10ดาบมันจะเหนื่อยเอามากๆแต่ยังไม่มีเกณฑ์เลิกลาค่ะแค่ระหองระแหงกันเท่านั้นสำหรับคนที่มีคู่อยู่และยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โอเคอ่ะ ประมาณนี้นะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ อีกนิดนึงในช่วงเนี้ย ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนบางท่านบางคนอ่ะ คุณมีเกณฑ์มั่นหมายแต่งงานหรือเปล่าในบางท่านบางคนนะ นะคะ การมั่นหมายแต่งงานของคุณอาจจะทำให้ หมายถึงว่ามันมีเหตุการณ์ของการมัดมือชกอะไรบางอย่างแหละนะคะเกิดขึ้นนะคะ แต่การมั่นหมายหรือการแต่งงานของคุณอ่ะ มันน่าจะยังไม่เกิดเร็วๆนี้แต่หมายถึงอาจจะมีการคุยกันหรือเปล่านะคะ อันนี้เนี่ยคนมีคู่นะ ไพ่บอกว่าให้ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆค่อยหาสถานที่ค่อยจัดแจงค่อยทำตรงนู้นทำตรงนี้ดูตรงนั้นไปเรื่อยๆ นะคะโอเค ประมาณนี้อย่าเพิ่งเถียงกันไม่งั้นจะเกิดปัญหาวุ่นวายไง นะคะมันจะมีอุปสรรคอะไรแบบของการถกเถียงแบบเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะคะโอเคประมาณนี้นะคะชาวราศีมิถุนนะทุกคนโชคดีนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ